สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ช่างดอนจะพามาหามิมครับ เห็นแล้วครับ รังหนึ่ง ช่างดอนจะเอาครับ แต่ช่างช่างดอนจะขอบอกก่อนว่า กว่าจะหาเจอแต่ละรังนี่ครับ ยากครับ มีแต่รอยคนหา อืม ช่างดอนเดินมาเป็นชั่วโมงแล้วครับนี่เพิ่งจะป้ารังนี่ ไปจะพาไปดูครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ในเหมืองแห้งๆรถขนดินก็วิ่งขนดิน ไปทางนี้ผมเดินหาตามมุมตาม ขอบเหมืองไปเรื่อยๆนี่ครับมาเรื่องแต่นู้นเป็นกิโลเลยครับ เจอแต่รอยเขาเอา ก็ไปลังเกาะพึ่งเกาะใหม่ ผมก็ไม่กล้าเอา ว่าเขาพึ่งมาเกาะยังไม่ได้สั่งลัง อันที่เห็นไว้ก็หายหมดเลยครับ นี่แหละใครไปเห็นก่อนเขาก็เอาก่อน ไป เราไปเอารังที่เราเห็นเมื่อกี้ดีกว่า นี่ครับพี่น้องครับ เขาสุกอย่างดีเลยครับนี่ สุกแปะ ฝังเหมืองนะครับ อยู่ด้านไหนนะครับพี่น้องฮะ เก็บครับ นี่ครับพี่น้องครับ รังสวยๆเลยครับ น้ำหวานปิดมด เต็มเปรี้ยเลยครับ นี่แหละครับน้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้า น้ำหวานเต็มเปรี้ย ก็จะมาลบ อยู่ริมนี่นะครับ สงสัยลอดสายตาเขานะครับ เป็นดวงของผมอีกแล้วครับ ยังไงก็เห็น ไปเก็บเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ สวยๆจำๆเลยครับ สวยๆแจ่มๆเลยครับ น้ำหวานน้ำผึ้งเดือนห้าเต็มเปรี้ยเลยครับ สวยๆแจ่มๆตามแบบฉบับช่างดอน น้ำหวานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับน้ำหวานน้ำผึ้งเดือนห้า เก็บครับ ไปไปหาต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะค่ำ ไป พี่น้องเราก็ใหญ่ไม้มาอีกไม้หนึ่งครับ จะมาดูที่ผมเคยเห็นไว้นะครับ มันฝึกมาจับอันนี้ผมเลยไม่เอา มันจะหายหรือเปล่านะครับ ไปไปชมกันครับ น้องครับยังอยู่ครับหลังที่ผมเห็นไว้ แต่ว่ามีรอย เขาเอาไม้มาแย่นะครับ โอ้รังอยู่ข้างในนะบังสุกอย่างดีเลยครับทางใน ครับทางในนะครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมเจาะดูก่อนนี้ก็ครับว่ามีน้ำหวานหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่เอาพี่น้อง ไปค่อยๆเจาะ นี่ครับพี่น้องครับ รังจีรางนะครับ เขาเตรียมตัวที่ยาที่อยู่แล้วพี่น้อง แต่น้ำหวานยังหลายครับน้ำหวานเต็มเปี้ยเลยครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับพี่น้องครับได้มาแล้วครับ หลังกำลังจะล่างครับพี่น้อง สวยๆจำๆเลยครับ สวยๆจำๆ กำลังจะล่างนะครับกำลังจะไป นี่ครับ น้ำหวานเต็มเปรี้ยเลยครับนี่ ปิดทุกช่องนะครับแตกหน่อยนึง ธรรมชาติก็นี่ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เขาย้ายบ้านแน่นอน เก็บครับ ครับพี่น้อง ที่แรกผมว่าเขาจะเอาไปแล้วยังไม่เอาครับ ก็ดีโชคดีของผม ไปไปหาต่อครับเรื่อยๆ ไป ไปเรื่อยๆ มันมีอีกสองหลังนะครับอีกสองสามหลังนี่แหละ เขาเอาเอาไปแล้วก็มี อันเมื่อกี้สงสัยเขาเอาไม่ได้แหละมันเป็นป่าน้ำพุงดอพี่น้อง ก็ดีที่เขายังทิ้งไว้ให้เรา พี่น้องครับลองหาตามเมืองไปทางทิศตะวันตกอีกสักรอบนึงครับ เมื่อกี้มาทางทิศตะวันออก แล้วก็จะไปทางทิศตะวันตกดู เพื่อจะเจออีกสักรังครับ จะได้เข้าบ้านไป ในเมืองก็เงียบครับ ไปหางูกลับดีกว่า เราจะได้ไปสรุปผลงานพี่น้อง หายากจริงๆครับ เดินสวนกันทั้งสองสามคน ก็มีคนบ่นคือกันว่าหายาก ไป ไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องครับสรุปผลงานเลยนะครับ ครับผึ้งมิมที่ได้วันนี้สองลังสวยๆเลยครับ น้ำหวานเต็มทั้งสองลังนะครับ อีกลังหนึ่งดีนะผมไปทัน ลังเก่าที่ผมเห็นไว้ เกือบจะล่างไป แต่น้ำหวานยังเต็มเปรี้ยอยู่ครับ ครับ ครับพี่น้องครับหากชอบคลิปนี้ก็ขอความกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่างดอนได้มีคลิปดีๆนำเสนอพี่น้องต่อไปนะครับ วันนี้ก็มาเกือบค่ำเลยครับ บ่ายสองบ่ายสาม หายากจริงๆครับ ได้สองลัง สุดยอดเลยครับ ครับกลับบ้านครับสวัสดีครับ